กำบุรีรัมย์ฝ่ายพุ่นอีสานใต้เขตเขมร ละนอกจากนี้ละนอกจากใจเน้นเน้นนั่นหากแม่นนอกความจริง โอ้แม่หนูขึ้นมาได้
อันนี้เพิ่นให้ว่าให้ว่าเอาเอง
นะ
เพิ่นให้ว่าขึ้นให้ว่าเอาเอง
เรามาลำให้หนูฟังเราลำขอนแก่นหนูก็เลย
โอ้ ย
ว้าวเอง
ครูสอนอันอังกฤษโอ้ครูสอนอันอันอันเจ๊จะว่าให้ลูกลำขอนแก่น
<laughs>
มันสอนลำพื้นตัว และสิบนิ้วย่อมือไหว้ก่อนสิบรรยา
สิให้แม่ สอนลำกลอนใหม่ค่ะ
ยมาเป็นตัวประกอบเรื่องตัวขันสิบนิ้ว
เดี๋ยวมาลำให้แม่ฟัง
แต่ถ่ายคลิปให้แม่หน่อย ไอ้เปียเปิดกล้อง
ลายมือสะอาดดีแท้วะ
แล้วก็โอ้ยอันอันอันถ้าไอ้ผู้เฒ่าเนาะเพิ่นบ่เพิ่นเล่นหาง
โอ้ย
นี่เด้
เล่นเหียงบ่เป็น
ลายมือไอ้แบม
และตอนนี้ละสิบนิ้ว และตอนนี้ละสิบนิ้ววันละธนาน้อม
แบมแม่อ่านนกคือบอกแม่อ่านของไอ้แบมก็ได้
รายงานโต เด้อน้องไม้ ผู้อยู่ไกลเนาะผู้อยู่ไกลเนาะหน้าห้านสิจ๋าตานบอกเพิ่นไป
มาแม่หนูสิถือให้
และหนูเพิ่งมารับใช้เป็นน้องใหม่ในวงการ
แม่สิอ่านคลิปบอก
ให้แม่เปิดนะ
เอาบอก แม่เปิดให้แม่เขาสิถือให้
มีหลักฐานภูมิลำเนา อยู่ต่อแดนอีสานใต้ภาคลำเป็นสีบ่
ลำเนา
ล่ะคุณผู้ฟังให้จำไว้
ขอนแก่นได้
ไผเคยไป บ้านน้องอยู่
หนูสิอ่านคลิป
ศรีสะเกษโนฝ่ายกำบุรีรัมย์ฝ่ายพุ่นอีสานใต้เขตเขมร นี่บอกบางคนนี่ขึ้นเสียงมาหัน
แม่นค่ะ
ละบอกจากใจเน้น
บ่ เน้นเน้น
เน้น เด้อเน้นเน้น นั่นหากแม่นเนาะความจริง และลูกผู้หญิงตาดำดำออกเที่ยวลำน้อหาลอง ออกเที่ยวลำน้อหาลอง ละมานำกันพี่น้องสองคนน้อแฝดคู่ ศรีสะเกษน้อบอนบานขอเชิญท่าน โอ้ย่างว่าพี่เล่นบอลเนี่ยขอเชิญท่านดอกมายาม
ฮอดอีกหน้าหนึ่งพู้นแหมค่ะ
ละไปแวะกินข้าวน้ำต่างเรื่องแกนน้อแฟนจ๋า ละมีเวลาให้ไปแวะ
ยองยามน้อถามเยี่ยม
มาคือก่อนล่ำล่าเถอะ ย้อนยามน้อถามเยี่ยม
หนูว่ามันออกอุบลจักหน่อย
และนางสิเตรียมของตอนไว้ตามมีคือบ้านเพิ่น เกินใจความอหย่างนี่
เดินใจความ
เดินใจความมอบให้ เดินใจความมอบให้แฟนแฟนใดหูเหตุการณ์ ละเคยฟังละเคยฟังบ่ละเคยฟัง
ละเคยได้ฟังบ่น้อท่าน
ละเคยได้ฟังบ่นอทานเวลาผ่านบ่ทันดน ละอหย่างนี่ลูก ละดันด้นไปบ่
แม่นค่ะ
ดันเดินไปหลายเวที
ละดันด้นไปหลายเวทีกะบ่สมนอนอหวังซ้ำ
บอมเอาต้นฉบับให้แม่เบิ่ง
แบมรถน็อก รถน็อก
ละหันมาลำ
ไม่ไม่ไม่ตั้งขาตั้งลงแล้วก็หมุน
ละหันมาลำน้ำสาวหน่อย
อะไรนะ
หมุนแล้วก็ตั้งขาตั้งลง
ลำเพลิ นเตยเสดิด
มันจะติด
ละมาแจ้งเกิดเด้อพี่น้องให้เชียร์ไว้
เอาสูงมาแน่พอเดิน รถเป็นอย่างอีกบุ๊
ซอยแน่เด้อ
ไม่แม่มันต้องเอาขาตั้งลงก่อนแล้วก็เปิดกุญแจ
เดี๋ยว เชียร์ไว้ซอยแน่เด้อ
ถือให้แหน่อ้าย
โอ้ป้าป้า ป้าดบ่ทันได้จบตัวนี้มันยาวอีหลี
บ่แม่มันยาวอีหลี
แม่ว่ามันลงอยู่นี่มันคือมันไปอีกอยู่
มันมันกระเทินตอนถ่ายนี่ล่ะแม่
ก่อนลำพอแหลม เออเสียไว้ซอยนี่เด้อ อายาฟ้าป้อยเกอกลางทองนอลงทาง
ที่แรกมามันมันก็เขิน
ละนั่งผู้ละละนั่งผู้หวังน้ำแฟนนับคะแนนให้แอนช่วย
สองวัดนะ
และถึงบ่สวยใจตั้ง ลูกกำพร้าน้องบอมแบมออกมาลำแฟนไก่ไก่ให้เชียร์ซอย ละเป็นแรงใจน้องผู้น้อยละเป็นแรงใจ น้องผู้น้อย ละเป็นแรงใจน้องผู้น้อยน้อยคือว่าคือว่าสิวะ
คืออันนั้นน่ะอย่างก่อน
ละเป็นแรงใจน้องผู้น้อยให้ดังก้องแม่นบ่ลูกให้ดังก้องแม่นบ่
ดีข้อเจ็ด ดีข้อเจ็ด
ดอกทินไทยบ่
แม่นค่ะ
ถ้าหนามันบ่เศร้าหรอก ต้องดีข้อเจ็ด
ละเป็นแรงใจน้องบอมแบมดอกผู้น้อยคือวางสิให้ดังก้อง ดอกหินไทยใสงามงามโอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ย ละนา
แม่หนูขออีกรอบหนึ่งหนูสิอัดไปฟัง
โอ้ยแต่แม่ก็ห้องกะอ่านคือกัน ยาวโอ้
เพราะว่าหนูคือสิลำมื้อนี้บ่ได้ดอกแม่ มันเจ็บคอแฮง
เอาอันนี้แล้วว่าโอ้นอสมอ
อันนี้คุณนายเราหลอก เรากับละโอนอน เราขึ้นบ่ได้ ของหนูกับตอนนี้ละค่ะแล้วตอนนี้
โอ้พากันเอามาใส่แบบว่า
แม่นมันมันเขินแฮงเพราะว่า
โอ้มันเขินนะบุ
คันลำขอนแก่นน่ะมันบ่เขินแม่
ละสิบนิ้ววันท่าน้องละสิบนิ้ววันท่าวายสมบุ ละสิบนิ้ววันท่าวายรายงานตัว ละสิบนิ้ววันท่าวาย อันอันว่าหันมาจังได
และสิ และตอนนี้ และสิบนิ้ววันธนาโน
เออนี่มันจังคลองนี่ อันนี้คือว่าวันท่าหน้าวาย คือบอกคือกันคือก่อนเดียวกัน
แม่เบิ่งตอนนี้ก็ได้เบิ่งอันนี้ก็ได้หนูอยากแม่อ่านลายมือหนูบ่ออก
เออ ละสิบนิ้ววันธนาน้อมรายงานโตเด้อน้องไม้ และพวกพี่น้องคงสงสัยผู้อยู่ไกลหรือนาหานสิจะสิจ๋าตานดอกว่าไป
ขอบคุณค่ะ
หนูเพิ่งมารับใช้เป็นน้องใหม่ในวงการ
อุ้ยขาตั้ง
มีหลักฐานภูมิลำเนาต่อแดนอีสานใต้ ลาคุณผู้ฟังให้จำไว้ ลาคุณผู้ฟังให้จำไว้ไผเคยไปบ้านน้องอยู่ศรีสะเกษเด้อฝ่ายกำบุรีรัมย์ฝ่ายพุ่นอีสานใต้เขตเขมร และบอกจากใจเน้นเน้นหนอเน้นเน้นหากนั่นหากแม่นดอกความจริง และลูกผู้หญิงตาดำดอกเที่ยวลำดอกเที่ยวลำน้อหาลอง
ต้องหาลอง ลายมือ
เที่ยวลำน้อหาลอง ละมานำกันสองพี่น้องละมานำกันพี่น้องสองคนน้อแฝดคู่ศรีสะเกษน้อบนบ้านขอเชิญท่านดอกแม่ยามละไปแวะกินเด้อข้าวน้ำต่างลึงแกนเด้อแฟนจ้าละมีเวลามีเวละมีเวลาให้ไปแวะ
มีเวลา ให้ไป เอายามถาม
ยองยามเน
ถามเยี่ยม
ถามเยี่ยม และนางสิเตรียมของตอนตามมีดอกบ้านเพิ่นเดินใจความเดินใจความ
มอบให้
เดินใจความหมายว่าจังไหนล่ะเดินใจความมอบให้แฟนแฟนใดหูเหตุการณ์และเคยได้ไปเหาะและเคยได้ไป
เคยได้ฟังบ่น้อซะ
และเคยได้ฟังบ่นอทานเวลาผ่านบ่ทันดนละดันด้นไปหลายเวทีก็บ่สมหวังซ้ำละหันมาลำน้ำสาวน้อยวงละหันมาลำน้ำสาวน้อยวงลำเพลินเต้ยเสดิดมาแจ้งเกิดเด้อพี่น้องให้เชียร์ไว้ซอยแน่เด้อและอย่าฝ่าปล่อยให้เก้อกลางทงนอหลงทางละนางผู้ละนางผู้อหย่างนี้ลูก
ผู้หวังนำแฟนค่ะ
ละนางผู้หวังดอกน้ำแฟ
น้องการบ่
น นับคะแนนให้แฟนช่วยและถึงบ่สวยก็ใจตั้งน้องบอมแบมออกมาลำแฟนไก่ไก่ให้ชี้ซอยอันนี้คือลงแล้วลูกนี่
อ่า
และเป็นแรงใจน้องผู้น้อยอันอันเดียวกันบ่กับอันแม่ลำบางหัน
อันเดียวกันค่ะอันนั้นเราเขียนบ่พอมันเลยเป็นสองหน้า
โอ้ โอ้ให้แฟนแฟนดอกเชียร์ซอยและเป็นแรงใจน้องผู้น้อยน้อผู้น้อยให้ดังกองทั่วสยามใส่ งามงามโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอโอ้ยละนา
แม่รู้สึกคือหนูบ่ค่ะว่ามันเป็นกลอนลำลอง
แม่นแม่ยังบอกอยู่ดิ
มันคล้องลำลอง
มันมันมันเป็นลำลองลำล่าเด้นี่
มันบ่คล้องลำเพลิน
แม่นมันเป็นก่อนคือก่อนลำลองนี่แม่
ลำเพลินมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันขัดขัดเขินเขินจักหน่อย
มันเป็นมันเป็นก่อนคือคือลำลองนี่แม่แม่ว่าแม่แต่ลำที่แรกแม่ก็ว่าคือลำลองลำล่า
ค่ะ แล้วมันก็ยาวนำ
อืมและสิบนิ้ววันท่าน้อมรายงานโตเด้อน้องใหม่และพวกพี่น้องคงสงสัยผู้อยู่ไกลเด้อผู้อยู่ไกลหรือลาหานสิจ๋าตานดอกว่าไปหนูเพิ่งมารับใช้เป็นน้องใหม่ในวงการมีหลักฐานภูมิลำเนาต่อแดนอีสานใต้และคุณผู้ฟังให้จำไว้ไผเคยไปบ้านน้องอยู่ศรีสะเกษเด้อฝ่ายกำบุรีรัมย์ฝ่ายพุ่นอีสานใต้เขตเขมรและนอกจากใจละบอกจากใจละบอกจากใจน้อเน้นเน้นน้อเน้นเน้นนั่นหากแม่นดอกความจริงลูกผู้หญิงน้อตาดำดอกเที่ยวลำดอกเที่ยวลำน้อหารองละมานำกันพี่น้องสองคนน้อแฝดคู่ศรีสะเกษน้อบ้านน้อบ้าน
บ้านน้องอยู่บ่ค่ะ
ศรีสะเกษน้อฝ่ายกำ
ศรีสะเกษน้อ
ฝ่ายกำ
บอนบ้านขอเชิญท่านดอกแวะยามละไปแวะกินข้าวน้ำต่างลึงแกนน้อแฟนจ้าละมีเวลาให้ไปแวะยองยามน้อถามเยี่ยมและนั่งสิเตรียมของตอนตามมีดอกบ้านเพิ่นเดินใจความมอบให้แฟนเดินใจความมอบให้แฟนเดินเดินใจ
อ๋อ
สนใจความมอบให้แฟนแฟนได้รู้เหตุการณ์
เดินใจความมอบให้แฟนแฟนได้หูเหตุการณ์แล้วเคยได้ยังก็รู้นี่
เคยได้ฟังบ่น้อท่าน
แล้วเคยได้ฟังมโนทานเวลาผ่านบ่ทันดนละดันด้นไปหลายเวทีก็บ่สมหวังซ้ำละหันมาลำน้ำสาวน้อยวงลำเพลินเตยเสดิร์ด
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะขออนุญาตฝึกฝนต่อกับคุณแม่ก่อนนะคะ
มาแจ้งเกิดเด้อพี่น้องให้เชียร์ไว้ซอยในเด้อ
ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อย่าฝ่าปล่อยให้เกิดกลางทง